ก่อนจะกรวดน้ำรับพรก็จะได้กล่าวสัมโมสักเล็กน้อยเพราะว่าเห็นว่าจะได้ไปวัดบ้านสังตก วันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่ท่านนายกสกลใจสีเขียวพร้อมด้วยคณะ บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวได้มาทอดเทียนถวายแก่ Wat Sai Ngam แห่งนี้ปีนี้มีพระจำพรรษาสามรูปนะพอดีหลวงพ่อท่านไปธุระที่ปราสาทก็เลยเหลือสองนะ ฉะนั้นเป็นประเพณีของชาวพุทธนะ ถึงเวลาก็ต้องมาทำบุญโดยเฉพาะในช่วงวันเข้าพรรษาหรือว่าก่อนเข้าพรรษาไม่ได้มาก็มาหลังได้นะเป็นประเพณีที่ทางคณะผู้บริหารก็ได้ทำมาทุกปีนะก็ถือว่านะเป็นสร้างกำลังใจสร้างความสามัคคีให้กับองค์กรนะ ช่วงนี้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหลายๆอย่างไม่ว่าจะวงการพระวงการ นะระหว่างประเทศ มันเกิดขึ้นนะเร็วมากนะปัญหาต่างๆเยอะแยะ ดูแต่ข่าวสงครามปวดหัวเลยนะ เพราะว่ามีแต่สิ่งที่ร้อนๆทั้งนั้นเลยนะ ฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจิตใจของเราให้ดีนะ ในความเจริญมันมีความเสื่อมอยู่นะ ฉะนั้นเราพยายามช่วยกันในสิ่งที่ทำไปเพื่อความเจริญนะความเจริญก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำเหตุของความเสื่อมความเสื่อมก็เกิดขึ้นนะโดยที่ เรามาแก้ที่ตัวเราเองก่อนมาดูที่ตัวเราเองก่อนทางวัดเราก็เหมือนกัน ทาง Wat Sai Ngam ก็พยายามที่จะ ทำให้ญาติโยมเห็นว่าที่ผ่านมาก็พยายามสิ่งไหนเป็นไปเพื่อความเจริญก็จะทำนี่คือเป็นความคิด เป็นนโยบายจากการได้เรียนได้ปฏิบัติมานะแต่ผู้นำบางคน เขาไม่เห็นด้วยที่จะมาจะเปลี่ยนแปลงจะพัฒนาก็อยากไปอยู่แบบเดิม นะแบบนี้ก็มีนะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชุมชนของเรานะ เพราะว่าเขาคิดว่าต้องทำแบบเดิม ประเพณีเก่าๆนี่คือเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งมัน คนที่เขาเรียนมานี่เขาเขาไม่ได้คิดแค่นั้นนะเขาต่อยอด นะได้เรียนมาปฏิบัติมาตั้งมาบวชมาจะสี่สิบปีแล้วนะทั้งเรียนด้วยพระด้วยนี่ สี่สิบเอ็ดปีฉะนั้นในประสบการณ์ที่ได้เรียนมาปฏิบัติมาจึงเห็นหลายอย่างวัดในเมืองก็ไปเห็นตัวอย่างมาวัดป่าก็ไปเห็นตัวอย่างมาแล้วก็พยายามเอามาใช้ พยายามมาพัฒนามาต่อยอด แม้แต่การสวดมนต์ทุกวันนี้อาตมาสวดเช้าเย็นก็เป็นการสวดมนต์แบบขยายแล้วนะไม่ได้เอาตามแบบแบบเก่าแล้ว แม้แต่ธรรมจักรที่พวกเราเคยฟังเนี่ย อาตมาก็ขยายแล้วนะ เป็นเรื่องของปัญญาแล้วนะ จะไปเอาแบบศรัทธา โยมเขาเอาศรัทธาเป็นใหญ่ เพราะว่าคนเราถ้าไม่มีความรู้นี่ ยังไงก็ต้องเชื่อตำราก่อน เชื่อครูบาอาจารย์ก่อนอันนี้คือตามหลักเป็นอย่างนั้น แต่คนที่เขาเรียนมานี่เขาปัญญาชนนี่เขาเอาความรู้เป็นใหญ่ นะครูบาอาจารย์ที่บอกไว้เนี่ยครบหรือเปล่า นะเหมือนธรรมจักร นะมากมีองค์แปดนะ แต่ธรรมามันองค์เก้าองค์สิบแล้วนะ มันเลยของเก่าไปแล้ว ฉะนั้นหลายๆอย่างจะให้ไปเอาแบบเก่านี่มันมันเสียเวลานะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ หรือว่ายังไม่มีหลักเป็นของตัวเองอันนี้ก็ต้องอยู่ในระบบก่อนอยู่ในหลักอยู่ในกรอบก่อน แม้แต่พระผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน พยายามให้อยู่ในกรอบ นะแต่พอเราปฏิบัติมาเรียนมาเนี่ยการออกนอกกรอบเห็นเป็นเรื่องของความอิสระทางความคิด อิสระทางสติปัญญาซึ่งเราอยู่ในระบบบางทีระบบครอบนะ พวกโยมอยู่ในระบบเนี่ย มันเป็นกรอบบางทีเราจะทำให้มันเร็วก็ไม่ได้ติดขัดที่กฎระเบียบนะ แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเององค์ความรู้ของตัวเองจน จนเลยกรอบไปแล้วออกนอกกรอบไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่าง ระหว่างเราอยู่ในกรอบแต่ก่อนกับเราออกมานอกกรอบ มันจะมีความคิดอีกอีกชั้นหนึ่งนะอันนี้ฝากไว้ด้วยว่าคนเราจะพัฒนาเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่แค่เดิม ทำแค่ตามแบบเก่าพูดแบบเก่าคิดแบบเก่านะแบบนั้นมันล้าหลังแล้วนะคนไหนเขาคิดก่อนเขาก็ไปก่อนเขาจะเป็นผู้นำถ้าคนที่คิดว่าจะตามคนอื่นตลอดตามระบบตลอดก็อยู่ในระบบ เพราะตัวระบบนี้เป็นตัวตัวกรอบที่จะทำให้เรา เราจะต้องอยู่ในกรอบของเขากรอบความคิด นะกรอบระเบียบต่างๆซึ่งอาตมาแต่ก่อนก็เป็นไม่กล้า ไม่กล้าที่จะคิดต่างจากแบบไม่กล้าคิดออกนอกระบบ เพราะว่า เราเจอหลายๆอย่างหลายชั้นด้วยนะนะ นั้นพอเราเรียนมาปฏิบัติมาเราเห็นว่ามันมันมีบางอย่างที่เราจะต้อง จะต้องยกระดับตัวเองนะ ให้ ดีกว่าเดิมถ้าเราไปอยู่แค่เหมือนความคิดแบบเก่าแค่นั้นมันมันไม่ทันเหตุการณ์แล้วเพราะว่าโลกเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วมาก สังคมต่างๆเปลี่ยนไปไกลมากถ้าเรามาอยู่แค่แบบเดิมเนี่ยอยู่ยากมาก พระก็เหมือนกันอย่างที่ญาติโยมเห็น ทำไมถึงหลายๆอย่างจึงจึงพัฒนายากก็เพราะว่าตัวระบบนี่แหละตัวความเชื่อเชื่อว่าครูบาอาจารย์ท่านคิดไว้ดีแล้วแต่ก่อนอาตมาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ตำราท่านแต่งไว้ดีแล้วเราอย่าไปออกนอกกรอบ อย่าไปคิดเกินท่านอย่าไปคิดต่างจากท่านเพราะความเคารพนั่นเอง แต่พอเราผ่านการปฏิบัติผ่านการทดสอบความรู้ของเรามาถึงจุดหนึ่งนะมันจะมาตรวจสอบแล้ว หลักการวิชาการที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้สอนไว้นั้น มันมีตรงไหนที่มันยังขาดอยู่หรือไม่ มันครบหรือไม่ นี่คือสิ่งที่พวกปัญญาชนเขาเขาไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะถ้าพวกศรัทธาชนเชื่ออย่างเดียวผิดถูกไม่รู้ครูบาอาจารย์พาทำอย่างนี้ฉันก็เอาอย่างนี้ เชื่ออย่างนี้ก็ผิดถูกก็ไม่รู้นะพ่อแม่พาทำอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าเราเป็นศรัทธาชน ชนที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ซึ่งอาจจะงมงายก็ได้นะบางบางอย่าง แต่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นปัญญาชนปัญญาชนที่เขาเอาความรู้เป็นใหญ่ นะความรู้ซึ่งเกิดจากการฟังการคิดการลงมือปฏิบัตินี่แหละพวกนักวิทยาศาสตร์ เขาจะคิดไปอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็ฝากด้วยว่า ถ้าเราจะเอาแค่ความคิดแบบเก่าๆเดิมๆก็ได้ แต่ว่าโลกเปลี่ยนไปเร็วมาก ถ้าเราต้องการพัฒนาตัวเองพัฒนาชุมชนของเราเนี่ย เราต้องกล้าคิดให้มันไกลกว่าเดิมต่างจากเดิม ฉะนั้นหลายๆคนที่เขา ออก หาตัวเองไม่เจอตัวเองที่แท้จริงอ่ะอยู่ตรงไหน แม้แต่นักร้องก็ยังมีลายเซ็นเป็นของตัวเองเลย เพลงเดียวกันยังร้องไม่เหมือนกันเลย พระก็เหมือนกันสวดบทเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน อาตมาก็คล้ายๆแบบนั้น ถ้าเป็นนักร้องคือมีลายเซ็นเป็นของตัวเองแล้ว เพราะเราได้เรียนภาษามาการแต่ง ภาษาบาลีที่เรียนหลักไวยากรณ์มันจะรู้กระบวนการ การแต่งประโยคแต่งเป็นคาถาอย่างนี้ร้อยแก้วอย่างนี้ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันจึงคนที่เขาเรียนมาเขารู้นะบางครั้งเรียนมาก็รู้ระดับหนึ่งพอมาปฏิบัติอีกก็จะรู้อีกระดับหนึ่งพอปฏิเวทตัวความรู้ความเข้าใจก็จะไปอีกขั้นหนึ่งอีก นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องรู้นะถึงเราไม่รู้เราก็ต้องฟัง แต่ปัญหาคืออาตมาพยายามให้ได้ฟังใหม่ๆต่างจากเดิมแต่ชุมชนเราผู้นำรับไม่ได้ เขาไม่ต้องการแบบนั้น ฉะนั้นอยู่ด้วยกันยากอาตมาจึงบอกว่าอาตมาเรียนมานะอาตมาปฏิบัติมานะ ในชีวิตของอาตมาทั้งชีวิตเนี่ยอาตมาทุ่มเทมากกับการเรียนการปฏิบัติ ฉะนั้นเราต้องเอานะ ดีที่สุดอะนะพอทำมาแล้ววัดเราเจริญขึ้น พัฒนาขึ้นมีระเบียบมากขึ้น ฉะนั้นชุมชนของเราเหมือนกัน ตำบลของเราจะพัฒนาไปได้ก็ผู้นำก็ต้องเข้มแข็งด้วย กล้าที่จะคิดของใหม่ๆไม่ใช่จะตามเขาตลอดนะเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นทุกที่นั่นแหละแต่เราแก้ปัญหาตัวเองก่อนแก้ปัญหาที่ตัวเองนี่แหละยกระดับตัวเองขึ้นความรู้นะปัญหาเกิดขึ้นก็รีบแก้นะ ถ้าเราไปเก็บไว้บางทีมันสะสมสะสมแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่ ในวัดก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีระเบียบ นะ มันก็เป็นปัญหาเหมือนผู้นำเนี่ยมันยกมือพระอาจารย์ผมขอเปลี่ยนไวยาวัจกร มันได้ที่ไหนนะ ไวยาวัจกรเนี่ยคณะสงฆ์ก็คุยกัน นะจะเอาใครก็มันเรื่องของสงฆ์นะ ไม่ใช่ว่าผู้นำจะไม่ยกมือเสนอไม่ได้ เป็นอำนาจของสงฆ์อำนาจของพระ ของเรามีแล้ว อาตมาตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาตมาเป็นรักษาการปีสองพัน เมษายน ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาตมาตั้งไวยาวัจกร ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นวัดเรามีไวยาวัจกรตั้งแต่ ยี่สิบปีก่อนแล้วนะทุกวันนี้ก็มีระเบียบมาแล้วนะต้องมีไวยาวัจกรนะต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ละวันนะสรุปแต่ละเดือนนะสรุปของวัดเราทำไว้ก่อนแล้ว พอมาทุกวันนี้สบายเลย นี่คือการที่เราได้เรียนมาปฏิบัติมาเนี่ยเพียงแต่ตัวไหนถูกเราก็ทำให้มันโปร่งใส นะฉะนั้นให้โยมสบายใจว่าเรื่องเงินเรื่องต่างๆเนี่ยอาตมามีรายรับรายจ่ายชัดเจน นะก็มีไวยาวัจกรเป็นหนึ่งในสามด้วย ฉะนั้นถ้าเราทำตามระเบียบเนี่ยมันปัญหามันก็จะไม่เกิดไม่ค่อยเกิดที่เกิดก็เพราะว่า บางทีนะ งบประมาณเยอะวัดดังๆอย่างนี้เป็นน่าตกใจมากวัดดังๆเป็นพระผู้ใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ๆพอเสียปุ๊บเราเป็นวัดน้อยก็เสียเสียตามไปด้วยเพราะว่าพระเหมือนกัน ฉะนั้นก็ฝากพวกญาติโยมด้วยว่าเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเรารู้จักใช้บริหารมันเกิดประโยชน์มันอาตมาสร้างนี่แหละ อาตมาอยู่อยู่มายี่สิบ ปียี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะ งบประมาณเข้าสี่สิบล้านบาทท่านนายกอาตมาพูดตัวเลขได้ เพราะว่าอาตมามีบัญชีสรุปแต่ละเดือน สรุปแต่ละปีตั้งแต่สี่แปดมา อาตมาจึงบอกอาตมาพูดได้ เพราะว่าเรามีตัวเลข อาตมาเป็นคนถือบัญชีเองนะ ฉะนั้นพอเรามีตัวเลขอ้างอิงแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละพศเนี่ย สบายใจเลยนะ นี่คือการบริหาร ซึ่งอาตมาไม่มีความรู้แต่อาตมาก็ต้องต้องถาม เหมือนบัญชีวัดนี่แหละ พอสิ้นปีปุ๊บอาตมาให้โยมวรรณาโคตรโสภาซึ่งเป็นพนักงานของอบตนี่แหละ ช่วยตรวจดูให้อาตมา ตั้งแต่มกราถึงธันวานี่ถูกต้องหรือเปล่าให้มาตรวจสอบให้อาตมาด้วยอาตมาก็ขอบใจนะเพราะว่าโยมก็มีความรู้เรื่องบัญชี เรียนมาบัญชีแต่มาไม่มีความรู้หรอกแต่ทำตามปกติสุดท้ายอาตมาให้โยมมาช่วยตรวจสอบด้วย เพื่อความโปร่งใสไม่ใช่อาตมาคิดเองทุกอย่างไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่อาตมาทำมาหลายปีแล้ว อยากให้หลายวัดทำแบบนี้บางวัดไม่มีด้วยนะ เพราะว่าเขาคิดว่ายังไงก็ได้แต่ของอาตมาทำมานานแล้วฉะนั้นอาตมาจึงมีรายรับรายจ่ายทุกปีเป็นแบบเขียนด้วยเป็นแบบพิมพ์ด้วย แต่ละปีอาตมาจะมีทั้งแบบเขียนเขียนลายมือแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีพิมพ์พอเขียนแล้วอาตมาต้องไปพิมพ์ลงในคอมด้วย แบบ แบบมีทั้งสองอย่างฉะนั้นเรามีไฟล์รายรับรายจ่าย นี่คือสิ่งที่ ทำแล้วสบายใจ โปร่งใส นะซึ่งแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะแต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะ เพราะเราทำให้มันโปร่งใสเราเลยเห็นตัวเลขนะ แต่มาก็สรุปผลงานหกด้านที่ให้ทางจังหวัดเขาก็พยายามบอกว่าเจ้าว่าต้องสรุปงานนะแต่ละปี งานก่อสร้างงาน สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์ช่วยชาวบ้าน งานศึกษาศึกษาสงเคราะห์ช่วยโรงเรียน แล้วก็งานเผยแผ่ นะ งาน ปกครองอย่างเนี้ย อาตมาทำเป็นเล่ม แต่ละงานอาตมาก็ทำไปปีปีก่อนทางจังหวัดลงมาที่อำเภออาตมามีอาตมารูปเดียวที่ส่งเป็นรูปเล่มให้ทางจังหวัดรูปอื่นก็ไปฟังเฉยๆจังหวัดมาตรวจงานเจ้าอาวาสหกด้าน อาตมารูปเดียวที่ทำเป็นเล่มไปส่งจังหวัดเจ้าคณะอ่านแล้วเห็นแล้ว ยอมรับเลยว่านี่เราได้เรียนมาปฏิบัติมาเราได้ทำงานมีหลักฐานมีรูปด้วยนะ รูปโบสถ์รูปกุฏิรูปศาลาต่างๆที่ทำเนี่ยแต่ละปีเราจะสรุปงานก่อสร้างงานแต่ละอย่าง งานปฏิบัติธรรม เป็นผลงานหมดเลยแต่ก่อนอาตมาไม่รู้หรอกหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีหรือว่าหลวงพ่อพระโมลี รูปที่มรณภาพท่านบอกไปหลายปีแล้วมหาอย่าลืมเขียนให้หลวงพ่อดูด้วยนะ ทำอะไรบ้างแต่ละปีแต่ก่อนอาตมาก็ไม่รู้หรอกทำไปเฉยๆยังคือยังไม่ได้สรุปไงตอนหลังมันก็สรุปเนี่ยพระผู้ใหญ่ท่านบอกเราก็พยายามทำการบริหารเงินวัดก็เหมือนกันท่านบอกว่า บัญชีนะบัญชีก่อสร้างบัญชีหนึ่งนะการศึกษาบัญชีหนึ่งนะเผยแผ่บัญชีหนึ่งนะอย่าให้ปนกัน และเจ้าอาวาสต้องเก็บบัญชีไว้อย่าให้โยมไปถือ อาตมาก็ทำตามที่ท่านแนะนำการบริหารวัดของเราจึงจึงโปร่งใสแล้วก็มีกองทุนด้วย วัดหลายๆวัดไม่รู้มีเปล่าวัดเรามีหลายกองทุนเงินประมาณสองล้านกว่าบาทเป็นเงินเก็บ โยมที่บริจาคหน้าเมรุครั้งละห้าร้อยบ้างสองสามร้อยบ้างพันบ้าง อาตมาเอาไปเข้านิธิการศึกษาของวัด ทุกวันนี้ก็หลายแสน เป็นเงินเก็บไม่ใช่เจ้าวัดใช้แบบมั่วนะไม่ใช่ นี่คือหลายๆอย่างที่ทำอาตมาไปอยู่วัดชนะสงครามนี่เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านวัดใหญ่ๆเขามีมีพวกกองทุนต่างๆอาตมาไปเห็น ตัวอย่างอาตมาก็เอามาใช้มาทำวัดเรา จากเริ่มต้นจากตั้งกองทุนแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบห้านะสี่สิบห้า สี่สิบหกนี่แหละสี่สิบห้า อาตมาปฏิบัติธรรมเผยแผ่ในอาตมาตั้งไว้หนึ่งหมื่นทุกวันนี้ก็หลายแสน หกเจ็ดแสนแล้ว ปฏิบัติธรรมเสร็จก็เอาเงินเข้าเข้าบัญชีเป็นกองทุนเป็นเงินเก็บเหมือนอย่างทุกวันนี้อาตมาซ่อมเมรุเนี่ยเงินก่อสร้างไม่มีนะอาตมาก็ไปยืมเงินกองทุนนี่แหละมาใช้สำรองจ่ายก่อน พอกฐินมาก็เอาเงินกฐินมาคืนกองทุน ทำอย่างนี้นะฉะนั้นญาติโยมสบายใจว่าวัดเรานี่เรื่องการบริหารการเงินนี่โปร่งใสอยู่แล้วนะ นะสุดท้ายนี้นะขอให้ทางคณะนายกนะจงประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ